เอาละวันนี้ก็กลับมานำเสนอเกี่ยวกับอาหารอีสานบ้านเรา เมนูวันนี้ได้แก่ ไข่เจียวตำแตงข้าวเหนียว ดูวิธีการกินของเขา จ้ำมีแต่จ้ำแล้วก็จ้ำปั้นข้าวมาจ้ำแล้วก็ยัดเข้าไปในปาก เป็นไง ฟินสิ เดี๋ยว นี่มันข้าวเหนียวนะเธอ ยังช้อนส้อมอยู่อีก ธรรมดานะคนกรุงเทพ ขี้เกียจมือเปื้อนละสิ ดู ตักกินเป็นข้าวเจ้าเลย แม่มันไม่ได้อารมณ์ กินอย่างนี้มันได้อารมณ์เหรอ ต้องแบบนี้ เนี่ย ดูดเข้าไปทั้งนิ้วเนี่ย นิ้วโป้งนิ้วชี้นะประคอง ดูดเข้าไป ดูดนิ้วเนี่ยคอยดูนะคอยดูนะ ดูดนั่นแหละเห็นไหม อย่างนี้มันถึงจะได้อารมณ์ กินไปได้อารมณ์ไป สมเป็นอีสานของแท้ แม่จะไปใช้ช้อนส้อมแล้วมันจะถึงใจได้ยังไง ดูจ้ำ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 ดูนะดูนะนะดูนะ ดูดไปทั้งสองนิ้วเนี่ย อย่างนี้ถึงจะเรียกว่ากินข้าวเหนียว สะใจ